ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกกันว่า แลกอะไรในโหมดส่งคืนถึงคุ้มที่สุดแล้วก็ใช้อะไรแลกถึงจะคุ้ม วันนี้นะครับก็เป็นวันอังคารก็เป็นวันแรกของกิจส่งคืนเลย แน่นอนอิเทอร์เนทัสมา เราก็ทำการสุ่มฟรีไปเผื่อฟลุกได้ตัว อิเทอร์เนทัสนะครับก็เป็นโปเกมอนที่เก่ง top one ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่แน่นอนกว่าจะได้ร่าง master ต้องเติมเอานะครับ ก็เลยให้พวกคนรวยเล่นกันไปแล้วกัน เราไม่ได้เติมหนักขนาดนั้นนะครับ โอเคมาพูดถึงกิจกรรมส่งคืนเลย เราจะแลกอะไรถึงคุ้ม ถ้าแบบว่าคนอยากได้กรอบสวยๆก็แลกได้นะครับ หรือว่าอยากเล่นแบบทีมไฟฟ้าที่มีปิกาจู ก็ได้ คือเราควรมีปิกาจูอยู่แล้วแอชปิกาจูเพราะว่ามันเอามาปลดดาวปรารถนานะครับ น่าไม่รู้ว่าช่องไหนแต่มันต้องใช้แอชปิกาจูในการปลด แล้วคือเราก็ต้องการเปิดแท่นดาวปรารถนาให้ครบทุกแท่น มันต้องมีไม่ว่าจะเร็วหรือช้าก็ต้องมีนะครับตัวนี้ แต่ถ้าแบบว่าเราไม่รีบก็ค่อยๆมีก็ได้ ก็มีกิเลเตนาเรโซแนน ตัวนี้มองว่าไม่ค่อยคุ้ม ถ้าทำแค่ร่าง master พอเอาเพชรไปทำตัวอื่นเถอะ แพงเป็นแสนเพชรนุ่น อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องไปแลกมัน ที่ไฮไลท์หลักๆเลยก็จะมีใบแม็กนะครับ ที่สำคัญ ตั๋วอันนี้แล้วก็บัตรฟักไข่ ถ้าใครแบบว่าโปเกมอนยังไม่เยอะ แนะนำให้แลกตั๋ว คิดว่าน่าจะอีกไม่นานนะครับ โปเกมอนจะลงมิติลับ มาให้เราจับอีกเป็นโปเกมอนเทพนะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะสะสมตั๋วไว้ แต่ถ้าใครแบบว่ามีโปเกมอนเยอะแล้วเราไม่ต้องการจับเทพอะไรทั้งสิ้น เราก็จะมาแลกใบแม็กกันนะครับ โดยของที่ต้องเอาไปส่งคืนนะครับ ก็จะมีพวก กระดิ่งอะไรพวกนี้ แต่ที่เราใช้กันหลักๆเลยก็จะเป็นดิสกิลนะครับ แล้วดิสกิลเราหาได้จากไหน มันจะมีกี่ดิสกิลที่ใช้ครบ10,000เพชร มันจะได้รวมกันมา190ดิสกิลนะครับ เราก็ใช้มาเป็น10,000เพชรแล้วนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาอาทิตย์ที่แล้วนะ แล้วก็กดแลกไปเลยเปิดให้หมดเลย มันจะเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้เราได้แต้มมาแลกของนะครับ นี่เห็นไหมสะสมไปเยอะ อันพวกระดับนี้ไม่แน่ใจว่าได้มาจากไหน แต่มันได้มาเรื่อยๆ แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆ ทีนี้เราจะมาทำการแลกกันเลย เราไม่ใช้อยู่แล้วเวล1เราก็แลกไปให้หมด เวล2เวล3คือเรามีเวล4แบบเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ เนี่ยมีตั้ง68แต่เราก็จะเก็บไว้นะครับ ถ้าแบบไม่พอจริงๆ เราก็เอามา แลกสักนิดสักหน่อย แต่คิดว่าน่าจะพอ เวล3เวล2เวล1น่าจะพอที่เราจะแลกนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ disc skill ที่เราจะใช้แลกทั้งหมด เราก็ได้มาทั้งหมด 25,000 แต้มเลยนะครับ เยอะมากเลย แลกไปเลย ดูซิมันตันเท่าไหร่ใบแม็ก 30,000 แต้มแลกเพิ่มอีก 5,000 แต้ม มันมีกิจใช้เพชรนะแล้วตอนนั้นผมใช้ไป 2 วัน วันละ10,000เพชรก็เลยได้มา 380 disc skill ทีนี้ก็เลยมาแลกในกิจส่งคืน ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดแล้ว ถ้าถามว่ากิจใช้เพชรตอนไหนคุ้มที่สุดก็ตอนที่ได้ disc skill นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาหาเพิ่ม 5,000 แต้มเราเอาอะไรแลกดี หินเมกาละกันเพราะว่ามีครบแล้ว แล้วก็แลกไปเลย คือเราไม่ได้ใช้หินเมกาอยู่แล้วไง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าเอามาแลกก็คือเศษกรอบนะครับ คือมันได้แต้มเยอะดีด้วย แล้วมันราคาไม่แพงด้วยสามารถซื้อในร้านกิลได้เรื่อยๆเลย ซึ่งคือขี้เกียจแล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูด้วย แต่ว่ามันสามารถช่วยเพิ่มแต้มเราได้เยอะมากเลยนะ พวกเศษกรอบ ถ้าแบบว่างๆเราก็ควรไปซื้อทุกวันนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มี Master เลจิจิแกสแล้ว เราก็แลกไปเลย เหรียญวิวับคือโปเกมอนส่วนมากเป็นแฟตหมดแล้วไง ตัวหลักๆของเราเป็นแฟตหมดแล้วก็เลยแลกไปบางส่วนแล้วกัน เหลือไว้ให้มากกว่า 400 เผื่อมีบางตัวที่เรายังไม่ได้ทำแฟตเราก็จะได้ทำประมาณนี้เลยนะครับ ที่ใช้แลกหลักๆ เราใช้ดิสกิเวอร์ซีแรกเลยแล้วกัน เพราะว่าเรามีค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วตัวเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ดิสกิลพวกนี้อยู่แล้ว ให้มันครบๆไปงั้นๆแหละ เรามีเยอะอยู่ ไปครบ 30,000 แต้ม ก็ได้เวลาการกดซื้อแล้วนะครับ แลกไปเลยรัวๆ นี่นะครับใบแม็ก มาดูซิว่า speed ไว้เราจะเพิ่มเท่าไหร่ ไปดูกันเลย เดี๋ยวข้ามให้นะครับ ตอนที่แลกใบแม็กเพราะมันค่อนข้างเยอะอยู่ กด 300 รอบอะเครื่องแทบจะค้าง ไปเลย โอเค ครบแล้วเอาลั่นใส่บัตรรวม EXP อีก โอ้ยถ้าแบบใครตัวไม่เยอะแนะนำเลยนะครับ ควรแลกตัวมิติลับไว้เยอะแล้วค่อย ถ้าแลกจน max แล้วค่อยไปแลกใบแม็กก็ได้ บอกเลยถ้าเราแบบว่าสุ่มเจอเทพพวกนั้นคือคุ้มค่ามาก คุ้มค่ากับที่เราเสียมาก แค่ตัวมิติลับแต่ได้เทพที่แบบหายากๆ ต้องใช้ชิปแลกต้องใช้สมุดแลกคุ้มคุ้มจัดๆ ควรแลกไว้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการอัพ speed ของไว้เลยส่วนนั้นกันมาดูซิว่า speed เราจะเพิ่มเท่าไหร่ 3,000 ใบ max เลยนะครับ อยู่ที่ 303,000 เป้าหมายของไว้คือ 400,000แล้วเราค่อยหยุดอัดนะครับ